ข่าหอมเร็วมามาฝนตกเนี่ยข่าหอมเด้อลูกป้าไปยื่นตาฝนให้ยังมาท้าเมีมาเร็วๆมาเข่าหอมเร็วๆมาย่องข่าหอมเลยเนาะโอ้ยจะไดหยจะไปยื่นตากแดดตากฝนตากลมเนาะข่าหอมมันสิไขร มาเร็วเขาเ่าหฮมแล้วเข่าหฮมแล้วลูกไฟมา,าเบาหนักแท้มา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 ,าน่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 าเกิดน,นิ่งอยู่หันละปล่อยเข่าหฮมก็พอเข่าหฮมมาเมทิสมาเมทิสกี้กี้